Please forgive the interruption at the end of the last surgery. That was Doctor Nima Chandra.
น้อยกว่าสิบนาทีแล้วก็ห้ามเสียเลือดมากกว่าเจ็ดร้อยห้าสิบ
She's making
เราต้องทำอะไรอ่ะ
หาคนเข้าหรอ
หาอะไรมาวางเหรอ
ใช่ใช่ นี่ไง
หนังสือเหรอ
เนี่ยหน้าตาเหมือนกันเดียวเลยแป๊บนึง เนี่ย
อันนี้มันสบู่
มันมันเหมือนกันมันได้
<chuckles> เกี่ยวเหี้ยอะไรพี่ได้ไงล่ะ
เอาฟิวมาใส่เอาฟิวมาใส่
นี่อะไรอ่ะ ฟิวเจอร์ปาร์ครังสิตได้เปล่า
โอ้ยเฮียนี่
ไอ้เหี้ยมันกูคือ
เอาฟิวมาใส่
คือกว่ากูจะได้ผ่าตัดอ่ะเอาจริงๆนะไอ้เหี้ยเรา
ไอ้เหี้ยนี่
โรงพยาบาลเหี้ยนี่ไม่เคยมีความพร้อมเลย
ไอ้เหี้ยนี่มันทักมา
อ๋อมันจะเป็นแท่งๆเหรอแสดงมันอยู่นี่นี่นี่
เออ
นี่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 พี่เห็นพี่เห็นทางลับเอาไป นี่นี่เอาไป นี่ไง นี่ไงพี่เห็นทางลับ เอ้ย
ดึงออกมา
เอาไปไหนวะ
Please pretend you're not seeing this.
ไหนอะ
อะไรอ่ะนี่ไงฟิวนี่ใช่ฟิวปะ
นี่ไงฟิวนี่ไง นี่ไงพี่หยิบมาแล้วนึง
นี่ฟิวปะ
ไม่ได้ไอ้สัตว์มันได้มากระดาษ
อ๋อฟิวอยู่นู่น สตีสตีเอาไหนอ่ะไม่เห็นมีฟิวที่สองเลย
เออทำไมมีอันเดียววะ
สงสัยต้องไปหาอีก
เอาเอาติดอะไรวะ โอเค อ๋อมาให้เลือกเปล่าว่าเราให้เราใส่อะไรก่อนน่ะ หรือว่าเราเราจะใช้เราต้องสลับอัน เราต้องสลับกันวะ
เออน่าจะต้องสลับกันเรือทรงแม่งไม่น่าให้สองอันหรอกที่ งกไอ้ที่
Julian has freshly stocked the storeroom for you.
ก็เดี๋ยวเอาพวก
อะไรวะเนี่ย
A diagnostic scanner.
โอ้เอ้าพี่ทำประตูบัง
ไม่มีใครรู้หรอกดึงออกมาดึงออกมา
ไอ้ยี่ดึงไอ้เหี้ยไม่อะไรคือเข้าไม่ได้ด้วย
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วประตูกลับมาเหมือนเดิมแล้ว
เออเออโอเคโอเคโอเคยันลงมาที่นี่ไม่เคยมีความพร้อมมีอะไร นี่อันนี้ป่ะ อันให้ใส่นี่ป่ะ นี่นี่พี่ว่าไม่ให้ใส่นี่เว้ย
อันนี้ที่เอ็กซเรย์หรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่มันให้ใส่นี่ไง ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์อาจารย์ไม่ทำมันตีเลยเลย
ไหน แต่จานก็
แป๊บนะ
นี่ไง
เงียบไอ้เหี้ย
นี่ไง นี่ไง ใช่ป่ะ
เอาใส่เข้าไปดิฮะไม่มึงอะเอาด้านเนี่ยด้านด้านด้านสีสีอะลง
อืม นี่นี่นี่ นี่
เออ
นี่ เอาไม่ใช่เหรอ มึงจะให้ perfect ไปไหนเนี่ย
โอ้ยมันสู้มือมันสู้มือช่วยกูด้วย
What the fuck คือมึง
มันสู้มือ
เดี๋ยว
เข้าเราได้ยังอ่ะไอ้พัดเข้าไงอ่ะ
มึงอย่าขังกูไว้ในนี้ดิ
เดี๋ยวพี่ขอดูของกันแป๊บนึงนะ
เฮ้ยให้กูออกไปไอ้เหี้ย
เนี่ยถูกแล้วเว้ยมันใส่ถูกแล้ว
มันเออแล้วเอาออกเอาออกยังไงไอ้พัด
ไอพี่ม่วงไอ้เหี้ยออกมา
เอาเอาออกมาออกมา เร็ว
ไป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 เข้าห้องนู้นเข้าห้องนู้นใส่ใส่ใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่อะมึงอะต้องขนของออกมาก่อน
ใช่ใช่เอ้าใส่คือใส่ยากแท้นะ
อย่าเข้าไปดิอย่าเข้าไปปึ๊บเอ
โอเค
อ นี่ไงฟิล
ไหน
อีกตั้งเยอะ
เออว่ะ
ไอ้เหี้ยมึงมึงไปเลย
ตา ตาจะบอด
มึงไปเลย
พี่หยิบฟิวใส่อันกัน
มึงไปให้ไวเลย มึงไปให้ไวเลยพี่
มันให้เปลี่ยนอะไรมั่งอ่ะมันยังใส่จอไม่ได้เลย
เราต้องใส่ห้องนี้ด้วยหรือเปล่าไฟมันจะได้มา
บอกว่าไม่มีอะไรอะข้างล่างอะ
อัน
โอ้บ๊อบอะไรอะ
ไหนพี่ลองไปดูดิ
ได้เสร็จแล้ว
ฮะ
ใส่ฟิวส์เสร็จแล้ว
ฟิวห้องไหน
ฟิวส์ห้องที่พี่ไปดึงมา จำได้ปะ
เออว่ะเออว่ะหรือว่าใช่วะถอยดิ
หนู หนูใส่ไปแล้ว หนูใส่ไปแล้ว
แสดงว่าใช่ว่ะแสดงว่าเราต้องใส่ฟิวห้องนู้นด้วย
ยุบดิ
เอ้า คือถังแท้ มันบั๊กหรือว่าอะไรนี่เฮ้ย
อ๋อ
เอ้า
สบู่อยู่ตรงที่เกิดค่ะ สบู่อยู่ตรงที่เกิดค่ะ มันเลยไม่ขึ้นมาค่ะ สบู่ใครคะรับผิดชอบค่ะ
ครับเดี๋ยวแจ้งรายงานนะครับมีขาหัวใจแล้วก็
ไอ้เหี้ย
นี่ไง
หนังสือเหรอ
เนี่ยหน้าตาเหมือนกันเดียวเลยแป๊บนึง เนี่ย
อันนี้มันสบู่
เฮ้ยขาด้วยเหรอ
น่าจะลำไส้นะครับอันนี้อะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ตับหรือเปล่า
ลำไส้ลำไส้
ตับตับเฮ้ยใช่เหรอวะไม่ใช่
ไม่ใช่
มันคืออะไร ไม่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 กระเพาะกระเพาะกระเพาะหรือเปล่า
กระเพาะใช่
เออ
กูมองไม่เห็น
กระเพาะ กระเพาะกับหัวใจ
โอ้โหกระดูกแข็งว่ะ
เออกระเพาะหัวใจแล้วก็ขาขาซ้ายขาขวาวะน่ะ
เดี๋ยว
เอ๊ะทำเหี้ยอะไรกันน่ะ
พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปหยิบเข็มหยุดเลือดก่อนเดี๋ยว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 
พี่ไปหยิบด้วยพี่ไปหยิบด้วย
โอ้ถังน้ำแข็งกระจอกเฮียโยนทิ้งไป
พี่ขอหยิบเข็มก่อน
เอาต้องอันนี้วะพี่
อะไรวะ
นี่อันนี้เออว่าบอกว่าต้อง
เออนั่นแหละมันคือค้อนมันคือค้อนทุบกระดูกกันนะ
เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขาหักไอ้เหี้ยขาขาด
ไอ้เหี้ยทำไมมันเปราะบางเนี่ย
เอ้าไอ้เหี้ยแขนหลุดเอ้าไอ้ชิบหายแล้ว
ทำไมมันเปราะบางอย่างนี้
ไอโอ
เฮ้ยฉีดยาดิฉีดยาให้หน่อยฉีดยาให้หน่อยเรียบร้อย
เรียบร้อย
แสบ
ไอ้เหี้ยเราหาทางโคตรนานแล้วเริ่มใหม่ไอ้สัตว์
ไม่แล้วไม่ได้ไงเลยวะ ไม่มีด่านไหนที่ทีเดียวผ่านสักด่าน
ศาสตราจารย์เก๊สนเจิ้นไอ้สัตว์
นี่ไง
อ้าว
เอาอีก
ไอ้ดูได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 ้เหมือนกัน
เอ้ยมันแข็งไอ้เหี้ยดึงไม่ออก
มันแข็งดึงไม่ออก
ดูได้ดูได้เอ้าไอ้
มันต้อง
อ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอามาเนี่ยยืมไป
อ่ะดูได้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 
ไหนๆก็มาแล้วยืมกัน ทุบกระดูกกัน
อย่าเพิ่ง มึงอย่าเพิ่งทุบมึงยังไม่เอาเข็มมาเลยเดี๋ยวมันตายเดี๋ยวมันตาย
เออไม่โดนหรอก มันไม่ตายแล้วถ้าเราไม่แย่งกันนะไอ้เหี้ยเรียบร้อยติดร่อง
มันทำอะไรของมันวะ
กูงงมันแอบปี้คนไข้ปะเนี่ยไอ้สัตว์
อืมเหี้ย
มึงทำอะไรของมึง
แป๊บหนึ่ง
โอ้ ไอ้เหี้ยแค่เครื่องดู
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทุบให้อ่ะ
ไอ้เหี้ย
เอาทุบแตกแล้วนี่วะแตกแล้วนี่วะ
พี่อย่าทุบโดนหัวนะ มันแตกแล้วนี่ตรงนี้เหลือตรงนี้เห็นไหมนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยตรงเนี้ย
มึงทำอะไรไหนพี่จัดการพี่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 จับให้
เนี่ยเหลือตรงนี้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 
ไปไปฉีดยาไป
ตบหัวแม่งเลยไอ้เหี้ย
กูไปฉีดยาไปโอ๊ย
อันนี้ผมเองผมเองโอ้โห
ไอ้จอนั้นลกนี่
มีหัวใจมีอะไรบ้างนะเอ้า
เอ้า
ไอ้เหี้ยมึงวางดีๆดิ
เออนี่นี่นี่ได้แล้วได้แล้ว
เอาขาก่อนเอาขาก่อนขาไหนวะ
เออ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 แป๊บแป๊บแป๊บไอ้พัดไอ้พัดเอาพัด
ขาไหนขาขาขวาขาขวา
เอาเอาเดี๋ยวผมถือไว้จัดการถือไว้เดี๋ยวกูถือไว้เอ้ามึงทำดิ
วาง
ขาขวานิ้วโป้งต้องอยู่ตรงไหนวะนิ้วโป้งเข้าข้างในใช่ไหม นิ้วโป้งต้องอยู่ทางไหนนิ้ว
อ่า
ขาซ้ายหรือขาขวา
โป้งต้องอยู่ทางซ้ายเอ้า
เอ้านี่ไงไอ้เหี้ยนี่ไงพี่ม่วงไอ้สัตว์
อุ้ยเลือดลดเลือดลดเลือดลด
เฮ้ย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 
ไอ้เดี๋ยวกูฉีดข้าม
กู
โอเคเดี๋ยวพี่มา
กูฉีดเพิ่มเลือดอยู่
เออ
กูฉีดเพิ่มเลือดอยู่กูฉีดเพิ่มเลือดอยู่โอ้ย
พอยังวะ ฉีดไอ้พัดด้วยแล้วกันนะ ไอ้พัดจอไอ้พัดจอ
ขาไหนวะขานี้ปะ เฮ้ยพี่เจอขาแล้วพี่เจอขาที่ถูกต้องแล้ว ใช่แน่นอน
ไอ้เหี้ยนี่ล่วงบ่อยนะ
ใช่ปะ ใช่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 เร็วดึงขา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  ดึงขาดึงขา
โอ้ยแล้วจอเป็นเหี้ยอะไรไม่ขึ้นอีกแล้วเนี่ย
แล้วนี่จอมเป็น อะไรอ่ะโอ้โหไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยทำไมมึงไม่เอากาวมาติด
นี่เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวหันให้หันให้เอ้าไอ้พัดไอ้พัด
ใจเย็นนะ โอ้ยโอ้
ไม่รู้แล้วคุณดึงแล้วเอ้าไอ้สัตว์
เอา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 
เฮ้ยเลือดโหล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 
เอาทำไมมันไม่ต่อทำไมมันไม่
เลือดโหลไอ้เหี้ยเลือดโหล
ขาไว้ไหนอะโยนทิ้งดิรอเหี้ยอะไรอ่ะ
ต่อ ทำไมมันไม่ต่อ
พี่เอาขามาผิดเปล่า
มึงไม่ฉีดยาล่ะ
มันต้องให้เลือดมันหายลดก่อน
จิ้มไม่ได
ไอ้พัดจิ้มดีพัด
้
เออจิ้มจิ้มขาเออโอเค
เออสวย
ผิดข้างเหรอ อ่ะก็ถูกแล้วนี่
เออได้แล้วได้แล้ว
พี่เพิ่มเลยเพิ่มเลยเพิ่มเลยกันเพิ่มเลยเพิ่มเลยกัน
ต่อไป อะไรอะหัวใจหัวใจเดี๋ยวเดี๋ยวผมพา
อ่า
เดี๋ยวเพิ่มเพิ่มเลยกันเพิ่มเลยกัน
ตันหัวใจหาหามีดก่อนหามีดหามีด
เดี๋ยวกูไปเอากระเพาะเดี๋ยวกูไปเอากระเพาะ
เออหามีดกูหามีดก่อนไอ้เหี้ยมีดอยู่ไหนอะ
ดึงเลยแล้วหมอเถื่อนอยู่แล้ว
ไม่เอาไม่เอาเราต้องทำเป็นพิธีหน่อย
พิธีกรรมมาแล้ว
นี่เหรอ
อืมไอ้เหี้ยคนไข้ตายสัตว์ มีดอยู่ไหนวะ
โอเค
กระเพาะกระเด้งกูนึกว่าโอชิ้นลูกเด้งโอ้โหโอ้โหโอ้โห
อะไรอะไร นั่นอะไร
มึงมึงมันหล่นมันหล่น
นั่นมัน นั่นมันไม่ใช่หัวใจนี่
อุ้ยเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวไตมันน่าจะไตปะ
มัน เอาไตเหรอ
ไม่น่าใช่กระเพาะกระเพาะน่าจะใหญ่กว่านี้ปะ
กระเพาะ
เฮ้ยฉีดยา
กระเพาะเหี้ยอะไร
ไม่ไม่
ดิฉีดดิ
เล็กขนาดนี
ไม่ที่มึงหยิบ้มามันไม่ใช่กระเพาะ
ใช่
กระเพาะ
มันมึงมาดูในห้องมันไม่มีแล้วมึงอย่ามา
เอาเหรอ
เดี๋ยวกูก็ทุบหน้าแหกให้หรอกเอาใส่มา
เดี๋ยวพี่ใส่ให้ เอาอีกที
โอ้โหมึงหยิบหัวใจดีๆดิ
เอาเอาเอา เอา ไอ้ยี่สันนิบาตเด็กเหรอสันนิบาตลูกนก นี่อะไรอ่ะ
โอ้ยเหี้ยอาเหี้ยอะไรทุบพี่บ้างวะ
คากิเหรอ
กี่ ไอ้ <chuckles> เหี้ย ซี่โครงหมูมั้ง อ้าว เฮ้ย หัวใจกูกระเด้งไปไหนอะ อ้าว
ไอ้เหี้ยพี่ว่าหยิบไปอย่างเงี้ยแหละอ่ะ
ไม่เอา เราต้องเป็นพิธีหน่อย
อ่ะ
อยู่ทุเรศไอ้สัตว์
กูหยิบไปอย่างเงี้ยอ่ะอ่ะไอ้เหี้ยมึงไปเหี้ยอะไรก็เรื่องของมึงแล้วอ่ะอ่ะอ่ะไอ้เหี้ยแม่งเป็นโรงพยาบาลที่รกสัตว์อ่ะพี่บอกเลย
<chuckles> ของทุกอย่างทำจากโฟม กูพูดแค่นี้ไอ้สัตว์โคตรเบา
เดี๋ยวพี่มาเดี๋ยวพี่มานะ
เฮ้ย
เอ้า โอ้โหจอเย็ดแม่
ใครทำกระเพาะกูหลุด ใครทำกระเพาะกูหล่น อุ๊ยกระเพาะลูกกูไอ้เหี้ย
พี่มา
อืมใส่เข้าไปเหมือนเดิม
เดี๋ยวพี่มา เดี๋ยวพี่เอาพวกนี้ไปเก็บกัน
อุ๊ย มึงอย่าถีบหัวใจกูดิ
แป๊บนึงแป๊บนึงจอจอแป๊บนึงเออไอ้เหี้ย
เอามาเร็ว
อือ
เพิ่มเลือดหน่อยเพิ่มเลือดหน่อย
อือ อือ อุ๊ย มึงถอยไปดิสัตว์
เนี่ยมันอยู่ข้างหัวใจเว้ยไอเนี่ย
ไม่เออแป๊บนึง
อืม
เฮ้ยผมรู้แล้วทุกทุกคนตอนนี้มึงเอาของมาครบไหมไอ้พัดที่จะใส่อะ
โอ้ ครบแล้ว
ครบแล้ว ครบแล้วครบแล้ว
ไปถือเข็มคนละเข็มเดี๋ยว
เออ
เฮ้ย ๆเลือดลดเลือดลด
ผมจัดการดึงเอง
เลือดลดขอเข็มเหลือง
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
เข็มเหลือง อ เข็มเหลือง เข็มเหลือง เร็ว ๆ พอ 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 พอแล้ว พอแล้ว พอแล้วเออ
ไปไปไปถือคนละเข็มใครถือห้ามเลือดใครถือเลือดเดี๋ยวผม
นี่เอา
กูถือห้ามเลือดกูถือห้ามเลือดกูถือห้ามเลือด
ดึงให้เดี๋ยวผมดึงให้เดี๋ยวผมดึงให้พร้อมนะพี่มั่วอะไรของพี่นะเออ
เอา
พร้อมยังพร้อมยังกูจะดึงหัวใจแล้วนะ
อะไร
เออศาสตราจารย์ไอ้เหี้ยมือมึงอย่าอ่อนดิ
อ้าวนับ นับ
มึง
หนึ่งสองสามไปแล้ว
มึงจิ้มหำมันอ่ะมึงจิ้มหำมันอ่ะ
หัวใจอยู่ไหนหัวใจอยู่ไหน
เอาหัวใจขัดหัวใจขัดหัวใจ
นี่ ๆๆ
เอ้าไอชิบหาย
นี่ ๆ ศาสตราจารย์มึงมองดิ ไอ้สัตว์
อ๋อนี่นี่กูเจอแล้วเจอแล้ว
นี่เอาหัวใจ
อุ๊ย แต่หัวใจกระเด้ง ไอ้เหี้ย
กูใส่เองกูใส่เองกูใส่เองเอาเอาไอ้เหี้ยเอาเย้
จะไปใส่ โอ้ยเหี้ยเครื่องหัวควยไอ้สัตว์
Doctor Joshua, I know you're creeping around in those
งั้นเราก็ปิดคลิปเพียงเท่านี้
สัตว์โคตรรกเลย
ไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับไว้เจอกันใหม่
โอ๊ยเหี้ย
เออพรุ่ง
คลิปหน้า
เหนื่อยไอ้สัตว์
นี้มาพรุ่งนี้ดี
กูพูดแค่
เหนื่อย
กว่าเหนื่อยชิบหาย
นี้
เออเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ
เหนื่อยชิบหาย
มี อี พี ต่อไปแน่นอนเฮ้ยเราจะได้สอบนะ
อุ๊ยเค
ไว้เจอกันครับเดี๋ยวเจอกับศาสตราจารย์โอกับศาสตราจารย์พัด
ไอ้เหี้ยดูหนวดด้วยให้เกียรติศาสตราจารย์หน่อย
<laughs>
ไอ้เหี้ยศาสตราจารย์มั่วดิ
ศาสตราจารย์หนวดเฟิ้มไอ้สัตว์ ศาสตราจารย์เซินเจิ้น ไอ้เหี้ยเนี่ย
ไว้เจอกันครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ
<laughs>